แบบ
ยองค่ะ
จะไปไหนกันคะ
ไปเซ็นทรัลไปลองกิค่ะ
เราไปกินบิงซูก่อนใช่ไหม
ใช่
รอเพื่อนกดตังค์
รอเพื่อนกดตังค์แล้วเราก็จะไปกินบิงซ
เฮ้ย ทำไมสูวยจัง
ใช
ให้ดูการแต่งตัวมัน
่
เออมาคนละแนวเลย แต่รอเพื่อนกดตังค์ก่อน
ใช่ค่ะ
ขอตังค์เลยค่ะ อันนี้กดตังค์ให้ตลอดเลย
เจ๊เจ๊เป็นซอซอ
เจ๊เป็นเจ๊เป็นสาว
ซอให้เงิน
ฉันกดประมาณ180,000กดนานมาก
แปดค่ะ
ออกมาแล้วควักตังค์ออกมาจากในบัญชี5 ล้าน นี่ก็ถ่าย แล้วก็ถ่ายนี่ แล้วก็ถ่ายนี่ แล้วเราก็ถ่ายนี่ <laughs> โอ้ย
ไอติม นี่ค่ะไอติม ตื่นเต้นจริงเฮ้ยไอติม ไหนอะไหนไอติมอะเป็นมีหมด
วางเป็นลูกเลย
เฮ้ย
ไอติมอร่อยมาก
น่ากินอ่ะ ดูนะคะ อืมอร่อย เหมือนเรามาสองคนเลยเนาะ เหมือน feel แฟน เองไม่กินใช่ไหม
โอเคชิตา
อืม
สักวันก็คงได้บอกรักเธอ คงไม่นานคงจะมีเวลาดีๆให้สองเรา Will you be my
ตัดให้เลย เฮ้ยทำไมต้องปิดอะคะตูน
อืม ถ้ายังไม่เลิกเถียงกันเลยก็
เอ้ยมันไม่อัดไหมอะอัดอยู่
อาดอยู
ไหน่อะ
เนี่ยเลขเนี่ย
ตัวเอง
ยัง
อืม มาบ้างอ่ะ
เสร็จนะฮะ
เหมือนแบบ มึงเสียงบางคำเหมือนเล่นคอม
กินเสร็จ เสียหายไป
เปิดโซเซนได้ไหมเนี่ย่
นี นิดเดียว
เฉยแบบอีดอกไกลไป
우리
เรากำลังจะไปร้องคาราโอเกะ แต่ไม่ต้องเห็นหน้าเรา
คาราโอเกะ
คนถือกล้อง
ใช่ เพราะคนถือกล้องไม่สวยหรอก
เพราะว่า
เอาไปเป็น mission EP หน้าจะได้เห็นคนถือกล้องค่ะ
อันนี้คือพิธีกรของเรา
ได้
พิธีกรค่ะพิธีกรค่ะเปิดรายการหน่อยค่ะ
เฮ้ย
จะไปไหนคะตอนนี้เรากำลัง
จะไป ร้องคาราโอเกะ
อ๋อ ตามมาเลยค่ะ
ทำไมต้องเป็นพิธีกร
ไม่
สวยสุดไง
EP หน้าจะ
EP หน้า
ถ้ามี EP หน้าก็จะเห็นคนถือกล้องค่ะ
คน ไม่คนตัดก็ตัดคนนี้ออกหมดเลย
ไม่เลยนะ
Nobody
มีปังชื่อ
but you.
ไปหยอดทีเดียว ไป
เคย
29509
อย่าเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหม
ไหนหาเพลงยัง
หยุดคิดแบบนี้หยุดคิดเลยได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราใกล้ชิดมากไปคิดยังมีสิทธิ์มากกว่านั้นอ๋อได้เลยกัญชาคือเพื่อนสนิทของฉันอะไรบอกฝันดีก่อนนอนเพื่อนแบบไหนเราก็เราบอกของ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน ไปไหน
ไหนก็อ๋อ ตกใจอะนึกว่า
ไหน ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วอัดอยู่